เมนต์นี้นะครับ ทำประกันไว้นะฮะแต่จะหมดแล้วนะครับไม่กล้าทำนะครับเดี๋ยวว่าจะต่อที่ไหนดี มารับเลยครับมีหลายที่ให้เลือกนะครับชั้น1นะครับ2พัท2 3พัท3นะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับง่ายๆนะครับแค่สำเนาเล่มรายละเอียดรถกับผมนะครับผมหรือว่าถ้ามีเล่มกรมธรรม์เดิมก็ส่งมานะครับเดี๋ยวผมจะทำเบี้ยให้ดูนะครับก็มีแบบทั้งสามารถผ่อนได้แล้วผ่อนไม่ได้นะครับก็ถ้าเป็นชั้น1เนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับเราก็ต้องถ่ายรูป รอบรถเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ง่ายๆครับผมชั้น1เนี่ยมันมีโอกาสเคลมไม่มีคู่กรณีได้อย่างเงี้ยเคลมสีได้อะไรเงี้ยครับอันเนี้ย2พัทเนี่ยมันต้องชนนะฮะถ้าชนปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่มันต้องมีคู่กรณีอันนี้ก็เลยไม่ต้องไปอะไรมากนะครับทีนี้เขาต้องดูถ้าเป็นชั้นหนึ่งเขาจะต้องดูรูปรถหรือว่ารอยอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นมาก่อนทำหรือเปล่านะฮะเขาจะดูว่าเขาจะคุ้มครองในส่วนไหนเพราะไม่คุ้มครองส่วนไหนนะครับเราก็ต้องดูรายละเอียดรถด้วยนะครับแค่นี้เองแค่ถ่ายรูปตามที่ตัวอย่างผมจะส่งให้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้ครับว่าถ้าเป็นแบบผ่อนผมก็จะส่งส่วนที่เป็นแบบผ่อนได้ให้นะครับแต่ถ้าไม่เป็นแบบผ่อนเราก็เลือกเลยครับว่าเราจะทำกับบริษัทไหนง่ายนิดเดียวนะครับผม อันนี้นะครับแค่ส่งเอกสารคีย์ข้อมูลนะครับไม่เกิน30นาทีครับผมเสร็จถ้าเอกสารครบนะฮะรับเบี้ยประกันภัยไปดูก่อนนะครับทักทายเข้ามานะครับส่งหน้าสำเนาเล่มนะครับกับกรมธรรม์เดิมถ้ามีส่งมาก่อนครับเดี๋ยวผมคำนวณเบี้ยประกันให้รุ่นรถเนี่ยในหน้าสำเนาเล่มไม่มีบอกผมหน่อยนะว่าเป็นตัวไหนนะฮะรถตัวไหนนะครับอันนี้ก็จะดีมากนะส่งรายละเอียดเข้ามานะครับขอบคุณครับ